เรือพิฆาตเหล่านี้นะครับเวลาที่มันมีการเข้ามาปฏิบัติภารกิจเนี่ยก็มาในรูปแบบ stand alone ครับฉายเดี่ยว คืออาวุธนั้นเวลาที่มันต้องยิงออกไปมันก็ต้องหมดไป ยิงไปหมดไป และถ้าหากว่ามันหมดเมื่อไหร่นะครับทีนี้ก็ยุ่งเหมือนกัน ทีนี้การจะไปเติมกระสุนใหม่เนี่ยมันก็ต้องใช้เวลา ตรงนี้นะครับมันก็เลยเป็นข้อกังวลที่มาจากกองทัพเรือสหรัฐ เพราะเขาก็เกรงว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยมันไม่น่าจะเกิดขึ้นแต่มันก็เกิดขึ้นครับ แล้วมันก็เป็นเวลาที่พอเหมาะพอเจาะเลยครับที่เรือพิฆาตของอเมริกาเนี่ยครับก็แล่นมายังเขตของทะเลแดง สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในอิสราเอลนำมาเสนอกันต่อนะครับ สำหรับข่าวในวันนี้ครับก็ยังเกี่ยวข้องกับภัยคุกคามที่มาจากภายนอก แล้วก็มุ่งตรงสู่อิสราเอล ดูเหมือนว่าณขณะนี้ครับมันมีสัญญาณเนี่ยที่ปริออกมาแล้วครับจาก3ทิศทาง คือทางแรกครับก็อยู่บริเวณทิศตะวันตกของอิสราเอลก็คือที่ฉนวนกาซา ที่ที่2ครับก็อยู่ทางตอนเหนือของประเทศอิสราเอลแล้วก็ทางใต้ของเลบานอน นั่นก็คือกลุ่มนักรบฮิซบอลเลาะห์ และพื้นที่ทางใต้นะครับตอนนี้ก็เริ่มที่จะมีการส่งสัญญาณที่เป็นเค้าลางที่ไม่ดีเลยครับ นั่นคือกลุ่มกบฏฮูตีครับที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของอิสราเอล แต่ว่ากลุ่มฮูตีตรงนี้นะฮะเขามีถิ่นฐานอยู่ในประเทศเยเมน และเมื่อวานนี้ครับมันก็มีการนำเสนอข่าวที่บอกว่ากลุ่มฮูตีเหล่านี้นะครับมีการล่อนทั้งโดรนและขีปนาวุธระยะไกล ระยะทางที่ทั้งโดรนทั้งขีปนาวุธแบบนี้นะครับมันเดินทางมาเนี่ยไกลกว่า 1,000 กิโลเมตร กลุ่มฮูตีเหล่านี้นะครับก็ได้ทำการยิงขึ้นมา แต่ว่าในช่วงวันและเวลาดังกล่าวมันประจวบเหมาะกับ การที่เรือพิฆาตของอเมริกานะครับที่มีชื่อว่า USS Carney เนี่ย ก็กำลังเข้ามาปฏิบัติการนะครับในเขตของทะเลแดง ซึ่งมันก็มีอาณาเขตนะครับติดกับเยเมนซาอุดิอาระเบีย แล้วการมาสำหรับขีปนาวุธในช่วงต้นนะครับที่ได้รับรายงานก็คือว่า3ลูก แล้วก็มาพร้อมด้วยครับโดรนเนี่ยจำนวนหลายลำแต่ก็ไม่ได้มีการแจ้งให้ทราบ แต่ว่ามาในคราวนี้ครับแหล่งข่าวเนี่ยได้มีการเจาะในเชิงลึกที่บอกว่า กลุ่มกบฏฮูตีนั้น ไม่ได้มีการยิงขีปนาวุธมาเพียงแค่3ลูกนะครับแต่ว่ามีการยิงมากกว่านั้น แล้วโดรนนะครับก็มีการบินมาเป็นจำนวนหลายลำ อเมริกาเนี่ยครับเขาบอกว่าต้องใช้เวลาในการสกัดกั้น ไอ้เจ้าทั้งโดรนทั้งขีปนาวุธเหล่านี้นะครับที่มันมีการเดินทางมาเนี่ยฮะเป็นระลอกระลอกเนี่ย ต้องใช้เวลานานถึง9ชั่วโมงครับ กว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นมันจะยุติแล้วก็จบลงได้ ซึ่งตรงนี้นะครับมันก็เป็นความหวั่นวิตกแล้วครับในฝั่งของอเมริกาที่ต้องการจะสื่อว่า ภัยคุกคามในช่วงเวลานี้ครับมันมาถึง3ทางแล้ว เพียงแต่ว่านี่คือมันเป็นเพียงแค่การชิมลาง แต่ว่ายังไม่ได้มีการเล่นกันแบบมหากาพย์นะครับก็คือยิงมาทีเป็น100ลูกในลักษณะเช่นนี้ สิ่งที่อเมริกาเขามีความหวั่นวิตกก็คือว่า ระบบป้องกันภัยอากาศของอิสราเอลเนี่ยแหละครับ เกรงว่าจะรับมือไม่ไหว หากว่าทั้งขีปนาวุธทั้งโดรนเหล่านี้นะครับมันมีการบุกมาในเวลาที่พร้อมๆกัน และมันอาจจะสร้างปัญหา และหน่วยข่าวกรองของอเมริกาก็ล่วงรู้ได้ว่าไอ้พวกกลุ่มนักรบเหล่านี้นะครับ มันจะมีการทำงานสอดประสานกัน ใน3ทิศทาง ซึ่งก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่านักรบเหล่านี้ก็ได้รับการสนับสนุนโดยตรงที่มาจากอิหร่าน ถึงแม้ว่าอิหร่านนั้นจะมีการออกมาปฏิเสธว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ครับแต่อเมริกานั้นก็ยังคงยืนยันได้ว่าขีปนาวุธล้วนแล้วแต่ครับมันก็มาจากอิหร่านทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นการส่งให้หรือแม้แต่การถ่ายทอดวิทยาการ ให้แก่กลุ่มนักรบทั้ง3กลุ่มใหญ่แต่ท่านผู้ชมครับ ภัยคุกคามดังกล่าวเนี่ยก็เลยมีการประเมินเอาไว้ว่าการกระทำสำหรับนักรบ3กลุ่มตรงนี้นะครับก็เพื่อเป็นการขู่อิสราเอลหากมีการใช้กองกำลังภาคพื้นดินมากเท่าไหร่ ยิ่งเร็วเท่าไหร่ การโจมตีนั้นก็จะเกิดขึ้นอย่างทันที3ทิศทางดังที่กล่าวมาในข้างต้น อเมริกาเนี่ยนะครับเขาก็มีความหวั่นวิตกว่าการสกัดกั้นเนี่ยนะครับมันจะกระทำได้ยากแล้วก็ลำบากมากขึ้น ก็จะมีการยกตัวอย่างในประเด็นนี้นะฮะเช่นในกรณีที่กลุ่มฮูตีนะครับทางใต้เนี่ยมีการยิงโดรนมา19ลำ แล้วก็มีการยิงขีปนาวุธมามากถึง4ลูก ทีนี้เรื่องของเรือพิฆาตของอเมริกาเนี่ยครับ มันก็จะมีการติดตั้งพวกอาวุธที่ใช้สำหรับการป้องกันภัยทางอากาศ ท่านผู้ชมครับมันมีความจำกัดก็คือว่า เรือพิฆาตเหล่านี้นะครับเวลาที่มันมีการเข้ามาปฏิบัติภารกิจเนี่ยก็มาในรูปแบบ stand alone ครับฉายเดี่ยว คืออาวุธนั้นเวลาที่มันต้องยิงออกไปมันก็ต้องหมดไป ยิงไปหมดไป และถ้าหากว่ามันหมดเมื่อไหร่นะครับทีนี้ก็ยุ่งเหมือนกัน ทีนี้การจะไปเติมกระสุนใหม่เนี่ยมันก็ต้องใช้เวลา ตรงนี้นะครับมันก็เลยเป็นข้อกังวลที่มาจากกองทัพเรือสหรัฐ เพราะเขาก็เกรงว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยมันไม่น่าจะเกิดขึ้นแต่มันก็เกิดขึ้นครับ แล้วมันก็เป็นเวลาที่พอเหมาะพอเจาะเลยครับที่เรือพิฆาตของอเมริกาเนี่ยครับก็แล่นมายังเขตของทะเลแดง ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเราก็จะเห็นข่าวว่า การมาสำหรับเรือพิฆาตครับแล้วก็เรือลาดตระเวนเนี่ยนะฮะมันก็มาจำนวนทั้งสิ้นเนี่ยหลายลำ แต่ว่าวัตถุประสงค์ของการมาครั้งนั้น ก็คือการใช้ความสามารถของเรือรบเหล่านี้นะครับในการตรวจจับเป้าหมายหรือแม้แต่การล่อนขีปนาวุธเนี่ยครับเข้าไปโจมตีเป้าหมายต่างๆแต่เรื่องของระบบป้องกันภัยทางอากาศนี้ก็ยังไม่รู้นะครับว่าเรือรบเหล่านี้ มันจะมีการติดตั้งเนี่ยนะครับมาได้สักกี่เม็ด แล้วก็เมื่อประมาณในช่วงสัปดาห์ก่อนครับ กลุ่มฮิซบัลเลาะห์นั้นก็เคยมีการออกโรงขู่นะครับว่าพวกเขาเนี่ยจะมีการใช้ขีปนาวุธต่อต้านเรือรบผิวน้ำ ซึ่งมันก็มี2แบบ แบบแรกนั้นก็มีการพัฒนามาจากขีปนาวุธ C802 ของจีนครับซึ่งก็ได้รับอาวุธแบบนี้มานานแล้วและกลุ่มฮิซบอลเลาะห์นั้นก็น่าจะมีการเข้ามาขยายหรือว่าปรับแก้ ให้มันนั้นสามารถยิงได้ไกลขึ้น ก็ถือว่าเป็นหนึ่งอาวุธนะครับที่สามารถไปคุกคามกองเรือบรรทุกบินของอเมริกาได้ และตัวที่2นะครับก็มาจากฝั่งของรัสเซีย ก็เป็นขีปนาวุธนะครับตัวนี้ถือว่าแสบสุดซวงครับเป็นขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง ที่มันก็มีการนำมาบรรจุในระบบบาสตัน P700 ยิงได้ไกลแล้วก็ยิงได้เร็ว ดีกว่าตัว 802 นั้นหลายขุมเลยครับทั้งในแง่ความเร็วทั้งในแง่ของหัวรบ แล้วก็ในแง่ของระยะทาง มันก็เป็นภัยคุกคามโดยตรงสำหรับกองทัพเรือสหรัฐเพราะฉะนั้น กองเรือคุ้มกันเหล่านี้นะครับมันก็จะมีการติดตั้งขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศ เพื่อมาสอดประสานภัยจากการโจมตีที่มาจากทางบกครับแต่ก็ยังไม่รู้ตัวเลขที่แน่ชัดว่า กลุ่มฮิซบัลเลาะห์เหล่านี้นะครับพวกเขาเนี่ย มีสต็อกขีปนาวุธประเภทนี้จำนวนสักกี่ลูก และก็รวมถึงระยะการมาสำหรับกองเรือบรรทุกบินของอเมริกานั้นว่าเขา มาจอดตรงไหน ในเขตของทะเลเมดิเตอร์เรเนียนก็ยังไม่รู้ว่ามันจะตกอยู่ภายใต้รัศมีการโจมตีสำหรับขีปนาวุธเหล่านี้หรือไม่แล้วก็ในช่วงวันที่ 17 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับฐานทัพอากาศสหรัฐเนี่ยก็ตกเป็นเป้าการโจมตีที่มาจากกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ เราจะเห็นได้ว่าสัญญาณตรงนี้นะครับมันค่อยที่จะบ่งออกมาครับทีละนิดทีละหน่อย ภัยคุกคามดังกล่าวนั้นมันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในฝั่งของอิสราเอลเท่านั้นครับแต่มันยังบ่งไปถึงอเมริกาด้วยครับคือฐานทัพสหรัฐในอิรักหรือแม้แต่ฐานทัพสหรัฐในซีเรียนะครับมันก็ตกเป็นภัยคุกคาม ถึงแม้ว่าภัยคุกคามที่มันมาในลักษณะเช่นนี้นะครับไม่ใช่ว่ามันเพิ่งเกิดขึ้นนะครับ ในความเป็นจริงก็คือว่าภัยคุกคามเหล่านี้มันเกิดขึ้นค่อนข้างที่จะบ่อย อเมริกานั้นก็น่าจะชินชากับเรื่องนี้ดี ซึ่งอเมริกาเนี่ยก็ต้องรับรู้ได้ว่า หาก อิสราเอลทำการบุกภาคพื้นดินฉนวนกาซาเมื่อไหร่นะครับ มันอาจจะเกิดการลุกลามบานปลายแล้วก็ปะทุขึ้นมา ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าอเมริกาจะตัดสินใจอย่างไร แต่ว่าอิสราเอลนั้นเขาก็มีความมุ่งมั่นอยู่แล้วว่ายังไงต้องบุกครับ เพราะว่าสงครามครั้งนี้เขาก็อยากจะเป็นสงครามครั้งสุดท้ายครับที่จะมารบกับพวกนักรบปาเลสไตน์ที่อาศัยอยู่ในฉนวนกาซาครับ
อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตข่าวสารอยู่ตลอดเวลานะครับ